ครับสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับวันนี้อาจารย์จะมาพูดในหัวข้อของแนวคิดและการจัดการนันทนาการนะครับ นันทนาการนะครับรากศัพท์เดิมก็คือสันทนาการนะครับเป็นกิจกรรมที่ทำในเวลาว่างแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ผู้ที่ทำนั้นนะครับให้ความสำคัญแล้วก็ สมัครใจนะครับที่จะทำกิจกรรมนั้นเองโดยกิจกรรมนี้จะต้อง นะครับพัฒนาในเรื่องของร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญานะครับไม่ผิดต่อศีลธรรมจริยธรรมแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง นะครับ จุดมุ่งหมายนะครับของการทำกิจกรรมนันทนาการนะครับก็เพื่อพัฒนาอารมณ์ นะครับก็คือทำให้เรานั้นนะครับมีความสุขนะครับสนุกสนานอย่างที่2สร้างประสบการณ์ใหม่นะครับในให้กับชีวิตเช่นการท่องเที่ยวไปทัศนศึกษาหาความรู้ในสถานที่ใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆนะครับต่อมานะครับอย่างที่3นะครับก็เพื่อเรื่องของการเพิ่มพูนประสบการณ์ นะครับก็คือในการที่เราเดินทางไปที่ต่างๆนะครับก็ทำให้เรามีประสบการณ์นะครับเพิ่มมากขึ้นทำให้มีส่วนร่วม นะครับ กับการทำงานเป็นทีมทำให้มีความรับผิดชอบในการทำงาน ต่อองค์กรและสังคม นะครับส่งเสริมเรื่องของการแสดงออกนะครับสังเกตได้ว่าตอนที่เรา อยู่ในวัยเด็กนะครับก็จะมีกิจกรรมเนี้ยนันทนาการและสันทนาการเนี่ยนะครับส่งเสริมให้เราเป็นคนที่มีความกล้าแสดงออกนะส่งเสริมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับคนเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นั้นนะครับร่างกายดีแล้วอารมณ์นะครับจิตใจสังคมที่อยู่รอบข้างก็ต้องดีไปด้วยนะครับ ความเป็นมนุษยชาติเห็นได้ว่านันทนาการยกตัวอย่างเช่นกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาโอลิมปิกกีฬาที่เป็น เอเชียนเกมมหกรรมกีฬาใหญ่ๆนะครับก็เป็นการรวบรวมนะครับมนุษยชาติรวบรวมประเทศต่างๆนะครับไม่ให้มีการแบ่งแยกสีผิวหรือชนชั้นนะครับมาทำกิจกรรมร่วมกันส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีก็คือกิจกรรมนั้นนะครับจะรู้ทำให้เรานะครับรู้หน้าที่นะครับรู้จักรับผิดชอบตนเองนะครับมีวินัย ประเภทของกิจกรรมนันทนาการถ้าเราแบ่งแบบกว้างๆนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นกิจกรรมกีฬานะฮะก็จะมีพวกฟุตบอลแชร์บอลอะไรต่างๆวอลเลย์บอลนะฮะงานอดิเรกเช่นการปลูกต้นไม้เกมการละเล่นนะครับเช่นการละเล่นไทยหรือการละเล่นต่างชาติกิจกรรมนอกเมืองนะครับคือการได้ออกไปนะครับเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะครับเช่นการพักแรมการเดินทางไกลนะดนตรีฟ้อนรำหัตถกรรมการอ่านพวกหนังสือต่างๆวรรณกรรมต่างๆและสุดท้ายก็เป็นงานเกี่ยวกับสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลต่างๆกิจกรรมอาสาผู้เป็นประโยชน์นะ ต่อมานะครับประเภทของกิจกรรมถ้าเราจะมาจำแนกนะครับให้เป็นด้านที่ ชัดเจนมากขึ้นก็จะเห็นได้ว่ามีนันทนาการเพื่อการเรียนรู้และทักษะ นันทนาการเพื่อความบันเทิงนันทนาการเพื่อสุขภาพนันทนาการเพื่อการบำบัดและนันทนาการเพื่อสังคมนี่ก็เป็น5ประเภทหลักๆของนันทนาการ นะครับโดยนันทนาการเพื่อการเรียนรู้และทักษะนะครับอย่างที่1นะฮะเป็นสิ่งที่พัฒนาในเรื่องของอารมณ์สังคมสติปัญญาที่สำคัญที่สุดนะครับจะเสริมสร้างให้เรามีความรู้นะครับเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่เราเกิดความรู้เกิดทักษะในการใช้ชีวิตนะครับก็เช่นเรื่องของการอ่านการเขียนนะครับการศิลปะหัตถกรรม นะครับโดยนันทนาการเพื่อการเรียนรู้ทักษะเราสามารถแยกประเภทย่อยๆได้นะครับเป็นศิลปะหัตถกรรมวรรณกรรมการเที่ยวทัศนศึกษาและนันทนาการกลางแจ้งศิลปะหัตถกรรมนะครับก็คือในเรื่องของการสร้างความประณีตนะครับ กับวัสดุอุปกรณ์ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นกระเป๋าจากย่านลิเภานะครับเสื่อจากต้นกกนะครับผลิตภัณฑ์จากผักตบชวานะครับนำมาสร้างนะจากนั้นแล้วเนี่ยนอกเหนือจากความที่จะได้รวบรวมกันเป็นกลุ่มก้อนของกลุ่มแม่บ้านอะไรอย่างนี้แล้วเรายังทำให้เกิดรายได้นะครับกับสังคมได้ด้วยนะเกิดความรู้ที่นำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ โดยคุณค่าของหัตถกรรมนะครับก็ทำให้มีความสร้างสรรค์นะครับในแต่ละช่วงวัยนะครับสังเกตว่างานที่เป็นงานศิลปหัตถกรรมก็จะมีความสวยงามวิจิตรบรรจงที่แตกต่างกันออกไป นะครับวรรณกรรมก็เป็นในเรื่องของเนื้อหาต่างๆอ่านเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินอ่านเพื่อให้เกิดแนวคิดนะครับเปิดบทเรียนใหม่ๆกับชีวิตนะฮะสังเกตได้ว่าเราเองคนไทยเองเนี่ยนะฮะก็ได้เรียนวรรณกรรมกันมาตั้งแต่ช่วงประถมศึกษาแล้วนะครับประเภทของวรรณกรรมก็เป็นประเภทของการอ่านนะครับการเขียนก็ได้นะครับเช่นการเขียนร้อยกรองร้อยแก้วนะครับเขียนหนังสือต่างๆเอกสารตำราเรียนต่างๆ การท่องเที่ยวทัศนศึกษานะครับก็เป็นการนะครับออกไปศึกษา นอกสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งธรรมชาติแหล่งให้ความรู้ทางศิลปวัฒนธรรมโบราณคดีนะครับหรือว่าแหล่งที่เป็นความรู้สมัยใหม่นะครับเช่นพิพิธภัณฑ์ต่างๆ อาจจะเป็นในเรื่องของศิลปะดนตรีประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับสภาพแวดล้อมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับท้องฟ้าจำลองพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะฮะแหล่งสุขภาพอนามัยก็คือพวกศูนย์กีฬาต่างๆนะครับ นันทการกลางแจ้งนะครับก็คือการออกไปทำกิจกรรมนะครับนอกสถานที่ ปัจจุบันนี้ที่เป็นที่ กำลังนิยมนะครับก็เป็นพวกกิจกรรม adventure ต่างๆนะฮะพวก ล่องแก่งนะครับปีนหน้าผาการท่องเที่ยวแบบเชิงผจญภัย โดยการท่องเที่ยวในลักษณะของการกลางแจ้งนั้นนะครับก็เน้นในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะครับปัจจุบันนี้ต้องคงจะต้องอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยแล้วก็มีความตื่นเต้นสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับได้เรียนรู้ความเป็นธรรมชาติ นันทนาการเพื่อความบันเทิงนะครับประเภทที่2นะครับของนันทนาการนะฮะก็คือกิจกรรมให้คุณค่าในเรื่องของร่างกายจิตใจอารมณ์ให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะครับจากการทำงานในแต่ละช่วงวันนะครับก็เช่นเรื่องไม่ว่าถ้าคุณอาจจะชอบดูทีวีนะครับชมภาพยนตร์ฟังดนตรีเต้นรำเล่นเกมสังสรรค์นะครับขอให้เป็นกิจกรรมที่ทำแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็ไม่ผิดต่อศีลธรรมจริยธรรมนะครับ นันทนาการเพื่อความบันเทิงนะครับเราจำแนกได้3ประเภทย่อยๆนะครับคือการรำและกิจกรรมเข้าจังหวะงานอดิเรกและนันทนาการพิเศษ การรำและกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับก็สามารถที่จะ ดูได้นะครับการรำนะฮะในส่วนของรำไทยก็มีนะครับเป็นกิจกรรมเข้าจังหวะในการเต้นนะครับแบบนานาชาติก็ได้นะในจังหวะต่างๆที่เราทราบดีก็อาจจะมีซุมบ้านะครับเป็นลักษณะของลีลาศก็ได้นะครับ โดยกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับก็มีลักษณะการเต้นแบบละตินอเมริกาจังหวะบอลรูมนะครับการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนี้เราก็ได้ เรียนรู้นะครับและปฏิบัติกันมาตั้งแต่ในวัยเด็กแล้วนะครับระบบมาตรฐานกลองยาวแล้วก็รำภูมิภาคต่างๆงานอดิเรกนะครับประเภทงานอดิเรกคืองานที่ทำในเวลาว่างนะครับจะประเภทงานอาจจะเป็นเรื่องของการสะสมสิ่งของการประดิษฐ์สิ่งของการตกแต่งบ้านนะครับนันทนาการพิเศษนะครับก็คือนันทนาการที่ทำในช่วงของเทศกาลต่างๆ นันทนาการเพื่อสุขภาพนะครับประเภทนี้ก็คือทำเพื่อให้เกิดการพัฒนาสุขภาพทางกายที่ดีขึ้นนะครับเช่นการเล่นกีฬานะครับการออกกำลังกายต่างๆแอโรบิก แล้วก็การฝึกสมาธิฝึกโยคะนันทนาการเพื่อสุขภาพนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมเกมกีฬาการพัฒนาสุขภาพสมรรถภาพทางกายนะครับมีการทำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์ โดยกิจกรรมกีฬานะครับแบ่งออกเป็น6ประเภทหลักๆอาจจะเป็นเกมนะครับเกมนี้ก็ไม่ได้มุ่งเน้นนะครับในเรื่องของผลแพ้ชนะแต่อย่างใดแต่เน้นถึงเรื่องการมีส่วนร่วมกันกีฬาประเภทเดี่ยวประเภทคู่ประเภททีมกีฬาสำหรับสตรีและเด็กนะครับนันทนาการ ที่เป็นเพื่อสุขภาพนะครับและนันทนาการเพื่อการแข่งขันกีฬาเพื่อการแข่งขัน นี่ก็คือ นะครับวัตถุประสงค์การเล่นกีฬาและการออกกำลังกายนะครับอาจจะเป็นเพื่อสุขภาพเพื่อพักผ่อนนะครับพัฒนาสภาพจิตใจนันทนาการกลุ่มสัมพันธ์หรือมนุษยสัมพันธ์นะครับนันทนาการประเภทนี้เน้นในเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะครับมักจะประสบปัญหาอุปสรรคอะไรแล้วก็ช่วยกันนะครับภายในทีมให้ลุล่วงนะครับผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ นะครับโดยกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นะครับก็จะมีเกมมีวิธีการในการทำกิจกรรมกลุ่มนะครับได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายปัญหานะครับการทำงานเป็นทีม เกมเกี่ยวกับเรื่องของค่านิยมสังเกตการทำพฤติกรรมต่างๆการฝึกการพูดการคิดเกมการปกครองการบริหารนะครับนันทนาการเพื่อการบำบัดนะครับนันทนาการลักษณะนี้นะครับนำมาใช้เพื่อการบำบัดผู้ป่วยนะครับคลายความเครียดเน้นในเรื่องของการพัฒนาการเคลื่อนไหวเบื้องต้น นะครับ นันทนาการเพื่อการบำบัดอาจจะเป็นเรื่องการเล่นละครนะครับละครในที่นี้ก็คืออาจจะมีบทบาทสมมตินะครับให้ทำการแสดงนะเพื่อให้เกิดความสุขนะครับมีเรื่องของการนำเสนอดนตรีและการร้องเพลงนันทนาการประเภทพัฒนาจิตใจและความสงบนะครับการละครนะครับก็มีจินตนาการนะครับส่งเสริมให้เกิดจินตนาการเกิดการเรียนแบบนะครับ ดนตรีและการร้องเพลงนะครับก็เป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมนะครับทั่วโลกอยู่แล้วนะครับดนตรี คุณค่าของดนตรีนะครับดนตรีเองก็ทำให้เราเนี่ยนะครับได้ผ่อนคลายนะครับช่วย สร้างอารมณ์นะครับเฉพาะช่วงเวลาหรือว่าเฉพาะความรู้สึกของดนตรีนะครับการแสดงออกทางอารมณ์ก็ดีขึ้นนะครับเพิ่มความคิดสติปัญญาให้มีความพร้อมต่อการทำงาน โดยเมื่อเราฟังดนตรีแล้วนะครับก็จะมีสารแห่งความสุขนะครับเอนโดรฟินหลั่งออกมาทำให้เรามีความสุขกับการได้ฟังแล้วก็เราก็สามารถที่จะมีความพร้อมต่อการทำงาน นันทนาการประเภทพัฒนาจิตใจและความสุขสงบก็คือเรื่องของการฝึกสมาธินะครับเช่นการฝึกโยคะนะฮะการปฏิบัติธรรม นะฮะการเดินจงกรม นี่ก็เป็นนันทนาการอีกประเภทหนึ่งนะครับมุ่งเน้นในเรื่องการพัฒนาจิตใจ นันทนาการเพื่อสังคมนะครับนันทนาการประเภทนี้คือการทำประโยชน์นะครับเพื่อสังคมการรวบรวมการเป็นอาสาสมัครนะครับเราจะเห็นได้ว่าอาจจะเป็นสภากาชาดไทยมูลนิธินะครับอย่างปอเต็กตึงเองก็เข้าไปดูแลนะครับประชาชนนะครับ ชมรมต่างๆที่เป็นชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติชมรมสังคมสงเคราะห์นะครับนี่ก็เป็นนันทนาการเพื่อสังคมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับกิจกรรมก็จะเน้นในเรื่องของการบริการและอาสาสมัครนะครับโดยจะต้องนะครับให้มีการบริการชุมชนนะครับดูแลชุมชนทำให้ทุกคนในชุมชนมีความพึงพอใจและมีความสุข ดังนั้นนะครับประโยชน์ของกิจกรรมนันทนาการนะครับก็จะส่งเสริมให้เราเนี่ยครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ก่อให้เกิดร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพที่ดีเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับเกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะลดปัญหาทางสังคมได้นะครับช่วยบำบัดและฟื้นฟูสภาพทั้งร่างกายและจิตใจช่วย อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศก็ได้ นะครับองค์ประกอบของการจัดกิจกรรมนั้นนะครับถ้าคุณเป็นผู้นำนันทนาการเป็นผู้ที่จะนำกิจกรรมต่างๆคุณต้อง นะครับเข้าใจถึงองค์ประกอบที่สำคัญของนันทนาการมีอยู่5อย่างนะครับคือ1เรื่องของแหล่งนันทนาการที่เหมาะสม องค์กรที่รับผิดชอบคุณจะไปที่ไหนนะครับองค์กรอะไรเป็นองค์กรรับผิดชอบคุณต้องเข้าใจนะครับเช่นคุณจะไปแหล่งธรรมชาติก็ต้องเป็นกรมป่าไม้นะครับหรือกรมอุทยานแห่งชาติต่างๆนะฮะสถานที่ที่ใช้จัดกิจกรรมต้องดูให้เห็นถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับมีความเหมาะสมต่อการจัดกิจกรรมประเภทต่างๆนะครับข้อมูลทางสังคมนะครับสังคมบริเวณนั้นสังคมในส่วนของการจัดกิจกรรมนันทนาการนั้นเป็นเช่นไร บุคลากรในการดำเนินงานคุณมีคนมีความพร้อมต่อการปฏิบัติงานมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการจัดกิจกรรมนันทนาการ องค์ประกอบด้านการจัดการนะครับ คุณต้องจัดการสถานที่ให้มีความปลอดภัยให้มีความเหมาะสม จัดการด้านบุคลากรนะครับทั้งในส่วนของสตาฟและในส่วนของผู้เข้าร่วมกิจกรรม จัดการควบคุมดูแลความปลอดภัยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆจัดการด้านงบประมาณจัดการด้านการวางระเบียบนะครับ การเป็นผู้นำนันทนาการจึงจำเป็นที่จะต้องนะครับมีบทบาทต่างๆนะครับเป็นองค์ประกอบหลักในการเป็นผู้นำก็คือ 1 คุณต้องเป็นผู้นำได้ 2 คุณมีจุดมุ่งหมายที่จะทำกิจกรรมนั้นๆ 3 นะครับต้องเลือกกิจกรรมให้เหมาะสมเตรียมสถานที่และอุปกรณ์ และดำเนินการนะครับตามแผนงานที่เตรียมไว้ นะครับเน้นความปลอดภัยและสุดท้ายต้องสรุปผลและประเมินผลให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ รับทราบว่าในการทำกิจกรรมนี้นะครับ จุดมุ่งหมายคืออะไร เพราะผู้นำเองนะครับเป็นผู้ที่มีบทบาทในการทำกิจกรรมตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะให้เกิดความเรียบร้อย คุณลักษณะของผู้นำนะครับต้องมีความรู้นะครับมีความกระตือรือร้นมีสุขภาพดีมีความมั่นใจในตัวเองมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีความตรงต่อเวลาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับและที่สำคัญรู้กาลเทศะว่าควรจะทำกิจกรรมนะครับควรจะเล่นควรช่วงไหนที่ควรจะจริงจังนะครับกับตัวกิจกรรม หน้าที่ของผู้นำนะครับก็ต้องศึกษานะครับกิจกรรมนันทนาการที่ใช้เป็นสื่อในการทำ วางแผนดำเนินกิจกรรมตามแผนควบคุมการปฏิบัติงานดูความปลอดภัยประเมินการจัดกิจกรรมนะครับปรับปรุงแก้ไข นะฮะบริหารจัดการและแก้ปัญหา โดยที่จะต้องดูแลเรื่องสถานที่สำรวจสถานที่นะครับ เลือกสถานที่เมื่อสำรวจแล้วก็เลือกว่าจะจัดที่ไหนนะครับดูความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม นะฮะ อุปกรณ์นะครับเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์ นะครับเรื่องของจำนวนเรื่องของความพร้อมความปลอดภัยทดสอบอุปกรณ์ก่อนใช้นะครับจัดเก็บให้เป็นระบบนะครับวางแผนการใช้ที่เหมาะสม โดยการนำกิจกรรมนั้นนะครับ <coughs> ต้องมีขั้นตอนดังนี้ 1. ต้องแนะนำกิจกรรมก่อนนะครับว่ากิจกรรมที่เราจะทำนี้คืออะไร 2. มีการแบ่งกลุ่มนะครับในการทำกิจกรรม 3. อธิบายนะครับวิธีการปฏิบัติในกิจกรรมนั้นๆ 4. เตรียมความพร้อมนะครับของผู้ที่เข้าร่วม 5. กำหนดเวลานะครับในการที่จะทำกิจกรรมและ 6 สุดท้ายก็คือเรื่องการสรุป และประเมินผลกิจกรรมนะครับ เราควรที่จะ ดูนะครับในเรื่องของกระบวนการเตรียมเลยนะครับเริ่มต้นแต่กระบวนการเตรียมงานวิธีการดำเนินงานนะครับดูเรื่องวัตถุประสงค์และผลประโยชน์ที่ได้รับนี่สำคัญมากนะครับที่จะเสนอแนะกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมการแบ่งกลุ่มและการจัดแถวนะครับการแบ่งกลุ่มนะครับก็มีความสำคัญที่จะทำกิจกรรมให้ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งในรูปแบบของการแบ่งกลุ่มนั้นนะครับหรือการจัดแถวนั้นเราก็สามารถเลือกวิธีการจัดแถวได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวลักษณะวงกลมแถวหน้ากระดานแถวครึ่งวงกลมแถวตอนนะครับแถวตอนลึกนะฮะหรือแถวตอนกว้างนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการสร้างความคุ้นเคยกับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับโดยใช้หลัก 5S นะฮะก็คือจริงใจพูดคุยให้บริการจุดเด่นของบุคคลและต้องการแสดงออกนี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะสร้างความคุ้นเคยกับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม โอเคขอบคุณมากครับ